วันนี้เจอผู้รู้นะ ปัดโธ่ ถือเป็นมงคลเนอะ
กว่างงาม
เป็นของเปิ้นฮ้องว่าไอ้ภูมิปัญญาเจ้าบ้านแหละ มา
วันเดือนปีเกิดกว่าง
ผ่อเนอะ ดอก
อันนี้
เจ้าของค่าย เจ้าของค่ายมาเองเนาะ
เออ
15 8
นี่
7
เหล่าหมอน วันที่ 7 เดือน 8 วันเกิด
อ๋อ วันเกิดกว่างตัวนี้ นั่น
วันที่ 7
นักสู้แห่งขุนเขาเนาะ บ่าเดี่ยวย้ายจากขุนเขามาสู่บ้าน ปาดโธ่ โธ่ ผู้รู้นะนี่นะ เจอเซียนน่ะ
บ่เซียนละ มันเสี้ยงเหมือนกันนะ
<laughs> เจอเซียนเนอะวันนี้นะ
กว่าจะเป็นนั้นเซียนมาเสี้ยงบ่
นี่ กำเดียวลองผ่อเนอะ เดี๋ยวจะอี่ป้อขอกอบเซียนไปกำเนอะ ตึกอะละก็เสี้ยงพ่องก็จ่างมันนะก้า นักเลงหัดใหม่เหมือนไก่หัดขันเนาะ
ถ่ายรูปเจ้าของด้วยนะ
ถ่ายออก เดี๋ยวถ่ายหมดหมู่เนี่ย
หมู่กว่างฮู้จักหมดละ
เออ อ่ะ
เอานี่นะ
ไหนเอากว่างหล่อๆ ตัวไหนหล่อที่สุด เอามา
ดูสองตัวนี้ก็หล่อ
ตัวนี้หล่อแหละ เหตุผลหล่อป่อ
มันหนานะ หนาต๋าฮึกหน้ายักษ์
ว่ามาจะใด หน้าฮึก หน้าจะใด
มันฮึก มันบึกบึน
อ๋อ หน้ามันบึกบึน
เออ อันนี้หน้ายักษ์
เออ หน้ายักษ์ หน้ายักษ์นี่หมายความว่าจะใด หน้ายักษ์นี่
หน้ามันนี่ พอปื้นบนวงมันดีน่ะ
อ๋อ อันนี้เปิ้นฮ้องหน้ายักษ์
เออ หน้ายักษ์ตึงกู้
อ๋อ
เออ อันนี้หน้ายักษ์ตึงกู้
ตี้เปิ้นนิยมนี่ นิยมหน้ายักษ์แหละ
บ่
ฮะ
มันอยู่แต่บางตั๋วอันนี้หุ่นเพรียวงาม
บางตั๋วกะ อ๋อ อันนี้สเลนเดอร์
เออ นี่เพรียวงาม อ๋อ อย่างนักมวยก็สามารถพยัคฆ์อรุณ
เฮ้ย
ปาด อันนี้ถ้านักมวยก็ปุ๊ดอะ เข่าซ้ายปุ๊ดอะ
เออ นี่ว่ามาเขาเข่าซ้าย
<laughs> คนละสไตล์น่ะ
เออ เนาะ วันนี้นี่เข้าท่าเฮ้ย เออ
เพรียวบาง
ไอ้ก๋านเปรียบเทียบนี่ น้ำหนักบ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยว ดูตี้ใหญ่น้อย
ไอ้ตี้ใหญ่น้อย อ๋อ หมายความว่า
ใหญ่น้อย ป๋ายสั้น ก็ตั๋วยาวน้อยก็จะจน
ได้อย่างเสียอย่างเขาก็จนแล้วเนาะ จะชนะเปิ้นกู้อย่างก็เป๋นไปบ่ได้อะ
เหมือนกั๋น
เออ เฮาเฮ้ย
เพราะว่าค่ายน้อย ถ้าค่ายใหญ่มันจะโละเหมือนกั๋นเลย
อันนี้ของป้อเลี้ยงมาเองแหละ
ครับ
ปาดตึงหมดนี่นะ
ครับ
ปาดโธ่ ปี๋วันนี้กะเอาเงินหมื่นเข้าบ้านแหละ
บ่ เล่นละม่วนประเพณีบ้านเฮาบ่ได้
มาดูของก๋านเปรียบ
200 300 เล่นละม่วน
บ่ว่ากั๋นเนาะ เป๋นกีฬาพื้นบ้าน
บ่มีเล่นเงินหมื่น
แต่เนาะเฮา โอ้ อันนี้นี่
ไซส์เล็ก
อ๋อ อันนี้เป๋นรูปร่างเล็กแหละ
ครับ
อ๋อ เฮาบ่ต้องก๋านตั๋วใหญ่
ตัวเล็กแต่หน้ายาวอยู่
หน้างาม เทียบเท่า ถ้าเป๋นนักมวยก็สามารถปู้นแหละ
ถ้าเป๋นตะวันฉาย
ตะวันฉายแล้ว อ๋อ สายดารา เอาอันไหน ไหนเตียวตะวันฉาย ยกตะวันฉายมาผ่อละ ไหน ตั๋วไหนตะวันฉาย
ตัวนี้ก็สวยครับ
ตั๋วนี้ก็ตะวันฉายเนาะ ปาดโธ่ วันนี้โจคดีได้มาปะคนฮู้เนาะ
ครับ
อ๋อ หมู่นักเลงหัดใหม่เน่อ มาผ่อเน่อ ครับ นักสู้แห่งขุนเขา หมู่เดียวกั๋นเนาะ ครับ ฮักษาเป๋นกีฬา
เป๋นประเพณีครับปีไหนมีครั้งครับ
เป๋นประเพณีเนาะ เดือนหยังไปลูก
ไอ้ เฮาจะเริ่มนี่ก็ ถ้าจริงๆ ก็สิงหาครับ
สิงหาเนาะ
ครับ
แต่อันนี้ถือว่าก่อนละเนาะ
นี่เฮาครับ
โอเค วันนี้ถ้าลูกหลานบ่ฮักษาไว้ก็คงจะสูญหายเนาะ
ครับ
อันนี้อะหยังนี่ลุง
อันนี้เป๋นกลอนครับ เป๋นเวที
เวที อ๋อ แบบเวทีมวยนี่เนาะ อันนี้อย่างถูก มาผ่ออย่างแปง นี่ ปาดเถอะ เถอะ เถอะ ป้อเลี้ยง อันนี้ราคาเต้าใดก่อ
2,500 ครับ
2,500
ครับ
หลายปี๋แล้วเนาะ
ก๋ำลังแก๊ก ป้ายแดงเลยครับ ปี๋นี้นะ
ครับ นี่ผู้อนุรักษ์นะครับ กีฬาพื้นบ้าน เนี่ยเอาม่วนอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวเอาม่วน
บ่เกี่ยวเรื่อง
ความสุขคือสนามประลองชนกวางของเฮานี่ เฮาจะเน้นอนุรักษ์
อ๋อ
นะครับ ไอ้เรื่องไอ้
ก๋านพนันบ่มี
ก๋านพนันนี่
บ่ได้สนใจ๋
เน้น บ่เน้น
บ่เน้นสนใจ๋
เฮาจะเน้นอนุรักษ์วัฒนธรรม
ก๋านรวมกลุ่ม
สืบสานกั๋นไปเรื่อยๆ นะ
ก๋านรวมกลุ่ม
วิถีล้านนาตี้ว่าบรรพบุรุษได้สร้างไว้นี่นะ
เนาะ
เฮาจะต้องจ้วยกั๋นอนุรักษ์อันมันก็จะสูญหายเนาะ
ใจ้ วันนี้เจอป้อเลี้ยงใหญ่เนอะ
ครับ
อู้จ๋าฉะฉาน
ผมจะเน้นอุปกรณ์ส่วนใหญ่นะ คือไอ้ตัว
ป้อเลี้ยงนั่งกำ
ไหน
นั่งเก้าอี้ไปใก้ๆ พวกกอง จ้วยอธิบายกลอนกั๋นเนาะ อัน 2,000 ป๋ายนี่นะ
2,500 ครับ
มัน
ผมจะ ส่วนใหญ่สนามประลองแห่งนี้นี่จะเน้นอุปกรณ์ ผมนี่จะเน้นอุปกรณ์ เพราะว่าอย่างน้อย คล้ายๆ ว่ามวลมิตรเนาะ มาแอ่วหา คืออุปกรณ์เฮาพร้อม เพราะกวางเปิ้น แต่ละตั๋วเปิ้นก็ฮักของเปิ้นเนาะ ถ้าว่ากลอนเฮาบ่พร้อมอะหยัง มันมีปัญหาหยัง
มันบ่สมศักดิ์ศรีเนาะ
บ่สมศักดิ์ศรี อ๋อ มันคล้ายๆ ว่า ไอ้ ถ้ากลอนบ่ดี มันก็บ่ม่วน
อ๋อ
มันก็บ่ม่วน ถ้ากลอนเฮาได้มาตรฐาน คล้ายๆ เปิ้นมาเปิ้นก็ประทับใจ๋
เนาะ
เปิ้นก็ประทับใจ๋
มันนักมวยมันขอหื้อคุ้มค่า
เหมือนเวทีมวยเนี่ยกะ
ใจ้ อ๋อ มันเปรียบเทียบ
มันต้องมาตรฐาน
ใจ้ ใจ้
มาตรฐาน คืออันนี้ผมเน้นนะครับ คือ
อ่ะ กติกา
กติกาอันนี้ก็คือ
อันนี้มันคล้ายๆ ลูกคิดเนาะ
ลูกคิด อันนี้มันจะเป๋น 12 คำ
12
ครับ 12 คำ
12 ก๋านหนีบเนาะ
ก๋านหนีบ สมมุติว่าเฮาปล่อยแบบนี้ครับ มันเข้าคำกั๋น มันก็ย่นกั๋นมา ย่นกั๋นมา พอมาเถิงสุดนี้ก็คำนึ่งละ
มา
ก็มาเริ่มใหม่ๆ
ดึงลูกคิดไป
ดึงนี่ อ๋อ ดึงลูกนี่มาจะนี่
เป๋นว่าหนึ่งยก
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ เฮาก็เอามาเริ่มกั๋นเลยใหม่ มาแต่งกวางเนาะ แต่งกวาง ถ้าว่าสองฝ่ายพร้อมใจ๋กั๋น เฮาก็ปล่อยแบบนี้ครับ อ๋อ อันนี้มันบ่ใจ้ อันนี้เนอะ คือเฮาเอามาบัง เอามากั๋นนี่ก็คือเวลาเฮากวางลงกลอนนะครับ ต่างตั๋วต่างเล่น แต่ก่อนนี่ สมัยก่อนนี่ แม่ลุ่มมีตั๋วเดียวเนาะ เปิ้นฮ้องว่าศึกชิงนางเนาะ แต่ต๋อนนี้เฮาทำ คืออำนวยความสะดวก เฮาบ่ต้องไปรอกั๋น อ๋อ เฮาบ่ต้องไปรอกั๋น ก็คือแม่ลุ่มของใผของมันเล่น พอเล่นเสร็จปุ๊บ ต่างตั๋วต่างพร้อม แต่เฮาบ่ได้กำหนดเวลาว่ากี่นาที อ๋อ นะครับ ก็คือเวลาพร้อม เฮาก็ดึงตั๋วนี้ออก
บ่ ไอ้กระดานนี่บ่จ๋ำเป๋นต้องใจ๊ไพ่เนาะ ใจ๊หยังก็ได้
แต่ว่านี่มันแข็งนี่บ่ได้
อ๋อ
มันแข็ง มันแข็ง
บ่สนับสนุนหื้อก๋านเล่นก๋านพนันด้วยซ้ำไปเนาะ
ครับ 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 เพราะว่า
วันนี้
ส่วนใหญ่คนไทยก็ฮู้เนาะมันก็มีบางครั้งติดปลายนวม
แม่น
แต่ว่าเฮาบ่นัก เฮาบ่เน้น
แต่ตังในนี่กวางแม่เนาะ
กวางแม่ครับ อันนี้ศึกชิงนางนะครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี่นางจะมีตั๋วเดียว
มีตั๋วเดียว
ตรงนี้บ่มี ไม่มีเนาะ แต่บ่าเดี๋ยวนี้พัฒนามันดีขึ้น
ครับ
เกิดสงครามแย่งชิงเนาะ ปาโธ่ ยินดีกับป้อเลี้ยงเน่อ ป้อเลี้ยงเน่อ โอ้ ยินดี ยินดี กู้ตี้ 1 ยังบ่ขึ้นเวทีเตื้อเนาะ
ขึ้นเตื้อ
อ๋อ
หากู้บ่ได้เตื้อ
ฮะ อ๋อ สามเจ้านี่ยังจนกั๋นบ่ได้เตื้อแหละ
มันละเอียดอ่อน
อันแถมเหมาะ
ใจฮ้อนบ่ได้อะ
หมายความสามารถตี๋กับเขาซ้ายนี่ตี๋บ่ได้แหละ
ตี๋โอ้บ่ได้อะครับ
อ๋อ มันคนละน้ำหนักเนาะ
คนละน้ำหนัก
ดูนะครับ งามๆ งามๆ นะครับ พอ
ใส่เลย ไป 120
มา
ไป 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 เอาไป ไอ้กู้แรกจะมาแล้วเด้อ
กู้แรกมาละ มาละ กู้ตี้ 1
ตัวน้อยตะกี้ก็
กีฬาปื้นบ้านเน่อ จนเพื่อความสนุกสนาน ป้อแม่ปี้น้อง
นี่ตัวนี้มันสั้น
จ้วยเล่ากำ บัดเดี๋ยวนี้อย่างนี้
เอาหุ่นยนต์ตัวเมีย
ฟอร์มก่อน ฟอร์มก่อน
อ๋อ คล้ายๆ กับว่าไว้ วอร์ม รำมวยก่อ
รำมวย ไหว้ครูครับ
เอาละ นักมวยขึ้นสู่เวที ตังเพ่จื้อหยังครับ
ไหนครับ
เนี่ย จื้อหยัง สิงห์ดำ
นี่กิ่งซางครับ
กิ่งซาง
นี่เป็นเพชรเวียงแกครับ
เพชรเวียงแก กิ่งซาง นั่น เพชรเวียงแกอยู่มุมแดง กิ่งซางอยู่มุมน้ำเงิน เสียงเปง
กิ่งซางอยู่มุมแดง
กิ่งซางอยู่มุมแดง น่า เพชรภูซางน้ำเงิน
เพชรไหนครับ
เพชรเวียงแก เอาละ ตี๋ไม้ลบๆ หมายความว่าจะไดครับ
วอร์มก่อน วอร์มให้มัน
ถ้าไม้นี่มันสั่นกวางมันก็จะเดินครับ
อ๋อ ตี้ว่ามันเอากั๋นนี่กู้วัน เพราะมันขางสาวอีกเต๊อะน่ะ
ครับ มันห่วงตัวเมียครับ เรื่องธรรมชาติเนาะ เรื่องสัตว์ ไม่แต่มนุษย์
ถ้ามันบ่ตื่นมันจะบ่จน
ขออนุญาตถ่ายเจ้าของกวางเป๋นหยังอะเนาะ เอารอนะครับเนอะ กว่างก็รอ เจ้าของก็รอนะครับเน่อ เนี่ย เมื่อเสียงปี่เสียงกลองดังลั่นตึง กูก็หนึ่ง มึงก็หนึ่ง สู้ถึงใจ ไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญ ไอ้ตัวใหญ่นั้นล้มดัง ฟังชัดดี ระฆังดังกิ้ง อ๋อ เฮาจะวอร์มเหมือนก่อ
เดี๋ยวครับ บอกให้มันเดินไวๆ ขึ้น
อ๋อ วันนี้พูด
นี่อ้ายมันจะมีมุมเงิน น้ำเงิน มุมแดงด้วยนะ แหละ สัญลักษณ์ก็
หัน หัน หัน
เล่นตามสี เล่นตามสี
เล่นตามสี อ๋อ นี่มุมแดง นั่น
เอามือเนี่ยหันนะ
โอ้ ปาโท วันนี้ผู้ร่วมกิจกรรมยินดีจัดหนักเน่อ
พี่น้อย สวัสดีครับ
ครับผม
มาละ
นี่สามีเปีย
มีกะกวางงั้น 120 สี่คนเนาะ
เอามา
อันนี้ปี้อ้ายหมอเสิร์ช
ครับ ชอบม่วน
เป็นผู้อำนวยการ
อยู่กับสูเนาะเน่อ อายุมั่นขวัญยืน
นี่แหละ อายุยืน
เนี่ย หมายความว่า
นี่แหละ ความสุขมันจะหลั่งออกมานะ
อยู่กับน้องเน่อ อายุถึงยืน ใจ้ เอา บัดเดี๋ยวถึงเวลายกหรือยัง
เดี๋ยว พร้อมแล้ว มา เปิ้นสด
เอาละ
เสมอตัวใดหนีบก่อน
เอาละ อันของเฮาตัวใด
ตัวอยู่ไฟแดงครับ ไฟแดง
อ๋อ เอาแดงเนาะ ปุ้น
ของเฮาเฒ่าไปหน้อยเหมือนเจ้ามันนั่นน่ะ
นั่น
แต่นั่นเปิ้นสดเนาะ
แต่ว่าเฮาได้
สดหมดเก่าเลย สด เปิ้นสดขนาดนี้
อันนี้ขามแล้วครับ
เอา อันนี้หนึ่งขามแล้วแหละ อ๋อ ยู่ไปนี่คือหนึ่งขาม
อันเนี้ย อ๋อ เฮาบ่ได้กำหนดเวลาว่าขามกี่นาทีนะ เอามันจนออกจากกั๋นน่ะ
วันนี้โจคดี บ่าหน่วยกักได้มาปะหน่อหมู่น้องนุ่งของ
แปด
ช่วยอธิบายหน่อย
ครับ
ดำจู้นจะได้ หนีบกะ
ครับ ตอนนี้ก็ถ้าเอามาผ่อนี่ก็ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบหน้อยนะครับ เพราะว่ามัน ก๋านขามนี่มันเข้าตรงกว่าเนาะ
อ๋อ
เข้าตรงกว่า อ๋อ เข้าตรงกว่านี่นะครับ
บ่าเดี่ยวนี้
ยกด้ำแล้ว ตอนนี้ยกด้ำแล้วนี่ ยกด้ำแล้วครับ บ่มีก๋านถอยกั๋น เอาแล้วครับ ขามสองแล้วนะครับ นี่ขามสองแล้ว
อันนี้ขามสองแล้วเนาะ
ขามสองแล้วนะครับ
เอ้ย อย่าไปดิบ
ครับ เอ้า ตั้งตั๋วตั้งบ่ยอมกั๋นนะ ศึกชิงนางนี่นะครับ
แม่น แม่น แม่น
ครับ สดบทเก่านะนี่นะ สดบทเก่าครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่จะสดนะครับ สดมากเลย อ้าว ใส่ตรงๆ อ้าว
ของเฮานี่ได้ความแก่กับความหนุ่ม
ก็ได้เฒ่ากะ
ได้เฒ่า
บ่ขามเตี้ย ตัวนี้ บ่ขามเตี้ย น้ำเงินนี่รู้สึกว่าจะสดนะครับ จะสดมากเลย
นี่นะ
ตัวเนี้ยตี้ผมโจมลงเฟซ
นี่นะ
แต่ซื้อปิดหมาอย่าง เขาเล่นมุมกล้องเนาะ งามไม่งามว่าเอามาอย่างทอกะ
ไม้กิ๊กกิ๊ก
อ๋อ
กวางที่บ้านเฮาก็เป๋นกวาง
ปอถึงบ่เอาเลยอะ กวางที่เป๋นกวาง ซื้อทางเฟซน่ะ ยอมเลย
ตัวใด
ออนไลน์
ตัวใดลูกซื้อมา
260
เอา
ตัวนี้
ขนส่งต่างหาก การเดินทางต่างหากอีกด้วยนะ
ยังว่าเนาะ ลู่กันปิดเนี่ย เอาโดดดาดใส่เลย ซ้ำไปให้ปิดไว้ละ แต่เขา
นักมวยจากไหนนี่ลูก
เพชรเวียงแก
บ่ใจ้ กวางตัวนี้จากไหน
อ๋อ จาก
เจียงฮาย
เชียงใหม่ครับ
เจียงใหม่นั่น โอ้โห มวย นักมวย เจ้าของค่ายใหญ่เนาะ
ลีลามันโอเคอยู่นะเนาะ ย้ำเนาะ หล่อ
นี่ถ้าเป็นมวยก็
โอ้โถ โถ โถ
ตี๋นนี่เข้ากันนี่
อันนี้โดนหนีบข้างแล้วนะครับ
ครับ เนี่ยครับ ประกบตี๋เข้าแล้วเนาะ
น้ำเงินหนีบข้างแล้วตอนนี้ หนีบข้างแล้วนะครับ
แดงจะเสียเปรียบน้อยแหละ
เสียเปรียบน้อย ความหนานะ ความหนาจะสู้เปิ้นบ่ได้ แต่เฮาได้ช่วงยาว คือวิธีโจนกวางตี้ว่าหื้อมันม่วนนี่ เฮาต้องแหลกลายกัน เฮาแหลกลาย ฝ่ายหนึ่งได้อย่างหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งได้อย่าง
อ๋อ ถึงจะม่วน
ถึงจะม่วน อ๋อ คล้ายๆ ว่ามันสูสีกัน
อ๋อ
ถ้าว่าเฮาเอากู้อย่างนี่ มันก็บ่มีไผโจนเนาะ
แม่น
นะครับ นี่เฮาเอาม่วน เฮาบ่ได้ไปคาดหวังว่าเฮาต้องได้นั่นได้นี่นะ
120 เอาม่วน
120 เอาม่วน คล้ายๆ กาอ้อยเนาะ หมอเนาะ
แม่น
กาอ้อย นี่มันเร็วอะ
เร็วขนาดนั้น
มันเจอความสดน่ะ
เทียบศักดิ์ศรีแล้ว เฮาจะใค่จ๊ากว่าเปิ้นแหละ
เฮา อายุเฮาจะเกิดเหมือนหน่อย
บ่ตันสักอย่าง
ไหนบ่ตันสักอย่างว่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ยานะ น้ำเงิน
ไอ้กี้ก็เกิดพอกะ
กี้ปลายมวยเนี่ย ปลายมวยมันต้องลีลา
ของไล่สด
อ๋อ
ผมพอจะงำไม่งำว่าพอ
ยอมเลยอะ ตั้งแต่เขาไลฟ์สดนี่ปอซื้อแต่เดียวนะ ตั้งแต่หั้นมา
นี่ บ่เคยเลย ถ้าว่าเป็นคนนี่
มันกี้กับหันลีลามันก็พอใจละ
มันกี้แต่ว่ามัน พอ
มันมีใน มันมีใน
มันท่าอยู่นะ
มีใน
เล่นมวยดี
แสดงว่า
ดาบเสียนกะ
ครับ
โอ้โธ่ อันนี้ซุ่มใหญ่เลยนี่ นี่นะ ไอ้ฝ่ายน้ำเงินนี่นะ อันนี้ของเฮาแต่โนเนมนี่นะ บ้านๆ กวางบ้านๆ
อร่อย ยา
กวางบ้านๆ
แสดงบ่าแดง บ่าแดงนี่ก็ดุเหมือนกันนะเนาะ
อย่าขวาง อย่าขวาง
แดงก็ใจ๊ได้นะเนาะ ตามธรรมดานี่ครับ เป็นมวยนี่โลดแล้วเนาะ
ขอให้ได้สักนิดนี่ มันเร็วอะ
ยังบ่ได้โดนเลยนะ
เอาละ เอาละ นี่เนาะ
นี่หัวหลวงเนาะ นี่หัวหลวง อันนั้นขอให้ได้หนีบเนาะ
ลอง
หนีบ จะหนีบมากหนีบน้อย ขอให้ได้หนีบ
ใผจะทนกว่ากันบ่ได้เนาะ
ครับ
เฮาเฮ้ย
ขามสี่แล้วนี่ แหมสี่ขามนี่
น้อมนำสายต๋ามาเนอะ ขามตี้สี่เนาะ
ครับ ขามตี้สี่
ไอ้ยะ
อ๋อ โอ้ โต โต โต
ตั๋วสีดำนั่น ไอ้นักมวยจากเจียงใหม่เนอะ
นี่มันจะเหมือนกับความมือพูดกี้นะครับ จำได้ครับ ที่ผมเสี้ยงทั้ง 200 ก็เลย
เรื่องบ้านรถดีๆ ผมโดนตายด้วย ขายหลายร้อยแล้ว
เอาละ โอ้ย อยู่ที่มันเล่นข้างนอกบ่ขาม
ยังอี้ ยังเปิ้นบ่ได้ฮ้องขามเนาะ
อันนี้หนีบหัวก่ะ
อ๋อ
หนีบคาง เปิ้นฮ้องหนีบคางนี่หนีบหัวหลวง
แต่หลัง ไอ้นี่ยังขูดบ่ได้เนาะ
บ่ได้
บัดเดี๋ยวนี้เปรียบเทียบแล้วเนาะว่าทนบ่ทนแหละ
ก็ทีนี้ก็ ตอนนี้ถึงสี่ขามมาก็อยู่ตี้น้ำเลี้ยงแล้วแหละ
แหละ
คนใดเลี้ยงดี คนใดดูแลดี ทีนี้ก็ความไอ้นิ่งมันก็จะมีอะ ถ้าว่าน้ำเลี้ยงบ่ค่อยดีก็ยังว่า ถ้าระยะยาวแปดขามนี่มันก็แฮง มันก็เหมือนนักมวยน่ะ ถ้าน้ำเลี้ยงดีเนาะ ตี๋ยก 5 นี่ หมอกตี๋ยก 1 จะนี่กะ แดงนี่มันจะเสียหมอบน้อย มันจะเสียหมอบ เสียหลังหมอกง่อนเปิ้น แต่เฮาเอาลวดมาโจน เนี่ย ขอให้มันได้หนีบนะครับ
มันบ่ไล่ไง
เนาะ
เพราะว่าไอ้แดงนี่มันหน้าสอง เปิ้นฮ้องหน้าแหนบอะ คนเฒ่าสมัยก่อนเปิ้นว่ากวางหน้าแหนบ ถ้าได้หนีบแล้วต๋ายนะครับ ต๋ายเลยอะ
เดี๋ยวจะถามป้อเลิน ป้อเลิน กวาง เขาว่ากวางเสี้ยวคือกวางจะได
ปาโท นี่ของจริงก่อนี่
หนีบหนอ กวางเสี้ยว
ฮะ
บ่ได้เคยได้ยิน
ก็ถ้าโดนหนีบคันอี้นี่ เจ็บก่อนี่
ลูกผสม
เผลอๆ เผลอๆ โลดเลยแหละ
นี่หนีบหนอนะ
ฮะ
หนีบหนอนะ หนีบหน้า หนีบหน้า
หมายความว่า
ม่วนอยู่นะนี่ โอ้ย
เรื่องมา
ครับ มันเร็วอะ
เร็วขนาดนั้น
จ้าเนาะ บ่ตันเนาะ
ไล่เข้าไปลูก
บ่ตัน
ขามันเดินเหมือนกัน
ความสด เพราะว่าเฮามันไปเสียเนี่ย โดนละ นั่นน่ะ
ลอยตัวไว้ก่อน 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 จะไปรอดเถอะ ชนะแล้ว ลอยไว้ก่อน ลอยไว้ก่อน ลอยก่อน
ลองนี่ ไปสุดก่อนเลยลูก เอาต่อ
เร็วไปเรื่อยๆ มันก็เหนื่อยเลยนะ
นั่นน่ะ เริ่มตันละ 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 เริ่มตันละนี่ เอาละ หนีบหน้านี่ เปิ้นฮ้องหนีบหน้านี่
มันเร็วล้ำ โป่งหาล้ำไหม
หนีบหน้าแล้ว
เร็วล้ำ ตัวนี้
ใค่ล้ำ ใค่ล้ำไม่ได้
ใค่ล้ำไป
อ๋อ เป๋นว่าไอ้แดงนี่ถ้าเป๋นมวยเนี่ย มันมาเล่นยก 3 ที่นี่เนาะ อ๋อ
แรงต้นนี่สู้บ่ใค่ได้
โอเค
ดูลีลาก่อน
เนาะ มันชอบดู
ตกก่อ ตกอะเนาะ
ต๋ายลืมไปแล้วกำนะนี่
มันก็โคตรทนกั๋นนี่เนี่ย
โอ้โห
ปวดร้าวเลย
ปวดร้าว ปวดร้าว
ปวดร้าวเลยเหรอ
ปวดร้าวเลย
เจ็บเด้อ จะนี่นะเนาะ
นี่ตั๋วดำ ตั๋วดำผาก
โอ้ มันจะเคยโดนสักทีอะ
ถ้าโดนนะทนได้แสดงว่าดีเนาะ ความไวใจ๊ได้เนาะ
มันหลายรอบละ
มัน
หมดไป เอาหมดได้ก่อนนะ
แต่บัดนี้มาพอนี่นะ
แต่มันค้ำตันๆ เนี่ยลูกเนาะ มันก็
แม่น
สุดเลย
ปะท่า กำลังซ้ำ กำลังซ่า
ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ถึงว่า
โอ้
เร็วล้ำเลย
หนีบปาก
อีนี่ถ้าโดนจังๆ ถ้าโดนจังๆ นี่
เหมือนน้อยหมดอะ
เสียเลยเนาะ
ฮะ
ถ้าโดนจังๆ เสียเลยจ้ะก่อ
ไอ้นี่มันก็ ฮะ ถ้าไปเจอกวางสดนะ ดีกว่าของเขาถอยเร็วเนาะ ไอ้ โอ้ โอ้ ข้ามนึกบ่ตันน่ะ เพราะเขาจะ อันนี้มัน
บ่ตัน
เดี๋ยวลูกค้าใส่ละ
ถ้าวิจารณ์ไปก็ ตัวหนึ่งใจ๊แฮง ตัวหนึ่งใจ๊สมองนี่นะ
นี่แต่ไอ้ บุกเร็ว เร็วอย่างนี้แหละเนาะ
แม่น
รถถังจิตรเมืองนนท์นะ
เฮ้ย น้อยเดียว เกิดหลังง่อนเนี่ยยับ พอกะ เวียงบ่ตันน่ะ วงมันเร็วเนี่ย โอ้ หลังง่อนดู
มา
ขามตันตัน โอ้ แต่งดีๆ ลูก แต่งดีๆ
นั่น
มันเร็วอะ มันฉลาด มันฉลาด
มันตึงบุญเลย
กูนี่ถ้าอยากกินกันบ่ลง เอากันเป็นปี้เป็นน้องกันบ่ดีกันนี่ เอากูไม่เหีย
เนาะ แสดงว่า
ขาซะกันเนาะ
แสดงว่าฝีมือเขาเท่าเทียมกันเลยเนาะ
ถอยได้ป่ะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหนีบแก้มอะ
อันนี้เปิ้นฮ้องหนีบแก้มแหละ
หนีบแก้ม หนีบแขนอ่อน
โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ผู้แดงนี่หนีบแขนอ่อนนะ
แหละ
ข้างเจ็บเลย ดึงหนีเลย
เสมอบ่หนีป่ะ น้ำเงินบ่หนี
โอ้ เจ็บอยู่นะ
เจ็บอยู่
โอ้ย อีเจ็บอยู่นะ
จะได้ อันนี้ก็แขนอ่อนน่ะ สำยับมันเงี่ยงเดียวเนาะ ดอ นั่นน่ะ เอาอย่างมันหนีน่ะ บ่ได้ทีมันถอยอ่ะ
เอาสั่นๆ มันอยู่
แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังกันปั่นบนอ้อยอยู่นะ นะครับ กติกา
พี่น้อย
เพชรเวียงแก
หัวหน้าเป็น
โอ้ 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 โดนขากลางเลย
กวางดีหน้าน่ะ กลับมาตั้งขามเปิ้น เปิ้นทอดล้นเลยแหละ ก็ไอ้แชมป์มันนั้น เขาโดนบีบเนาะ ตกก่อน เขาจี้ จี้ จี้สิหนีหน้า ดมลุ่มน้ำตั้งอยู่ ไอเอกโดน 11 สองกู้เลยนะ
ปาโธ่
กวาง
พอร้องได้เปรียบอะเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามแก่ทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม นักมวยร่วงลงจากเวทีเนาะ หลุด ป้าถ้าจะเสมอเหียละเนาะ เพราะว่ามันเน็ต เน็ตตึงกู้
เน็ตตึงกู้
เออ
มายกเนี่ย มา
กี่ครั้งละ
ห้าครับ
ห้าละ
นี่เนาะ ถ้าบ่านี้
เออ วันนี้ก็เอากันเป็นพี่เป็นน้อง
แล้วก็ไปโละเดิมพันได้เนาะ เลี้ยงตึงกู้เลย นี่
แต่คู่นี้มีนี่มาแล้วนะ
มันเร็วเนาะ
ได้ไฟมาแล้วนะ ผู้ฝ่ายแดงนี่นะ ตอนที่มันสดๆ นะ
อ๋อ สรุปแล้วเอาเป็นปี้เป็นน้องแหงอี้แหละ
เออ เป็นปี้เป็นน้อง มันกินกันบ่ลง
กินกันบ่ลง
ดีแล้วกะ
เอาละ หมายความว่าขามสุดท้ายเนาะ ถ้าบ่เปิ้นก็ตั๋ว เอ้า ถ้าจะได้เป๋นปี้น้องแต๊เฮาเว้ย เอ้า
มันบ่ได้จังๆ นะ เจ็บนี่เจ็บเหมือนกั๋นนะ มันบ่ได้จังๆ ตังตั๋วตังเร็ว